อยู่ที่ไหน
Vlog แรกของปี 2025 เราอยู่ที่ราชบุรี ปานหวันโฮมสเตย์ ดูไม่ผิดหวัง เป็นไง สวยนะ เออ แบบโคตรสวยเลยแต่เราพักข้างบนตรงนู้น
อ่ะ
อันนี้เรากำลังจัดแจงกับเพื่อนๆนะคะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียวมากับ The Gang แล้วตอนเย็นเราจะบาร์บีคิวกันใช่ไหมทำอาหารกินกัน
เดี๋ยวเราจะ
มา
ชิ
เริ่มเลย
ครบเลยนิว
วๆ เออ ไปช่วย อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเก็บแล้ว
กลับ
เดี๋ยวเก็บแล้ว เดี๋ยวเก็บเลย เพราะว่า
กลับเลยค่ะ
ไม่ถูกใจปิดคลิปได้เลย
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ทำมากูก็เลยจำ
ลิปอายใช่ปะ
ลิปอาย
เทใส่จาน
เป็นไง เป็นไง
เฮ้ยดีอันนี้ เออชิมนิวโคตรอร่อยเลยอ่ะ นุ่มแบบ
ไม่มีตะเกียบเราใช้
จริงเหรอ
มือเลยมือได้เลย
นี่ได้ปะ
มือนะ
อุ้ยแต่ดูหน้าตาดีมาก
ไม่คิดว่าจะนุ่มนะเว้ยเพราะมันเป็นเนื้อไทยอ่ะ ดีมาก
ยังไม่ได้ใส่เกลือยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ อันเนี้ย
เออ เอาคืออะไร
อืม
แล้วก็ซื้อมาแค่ชิ้นเดียวเพราะกลัวเหนียว
อร่อย
เป็นไง
อืม
เชฟ มันอยู่ที่เชฟค่ะ
คนดีอ่ะ
ช่วยอวยเชฟด้วยนะคะ
ไม่แล้วมันกรึบๆด้วยอ่ะ
ช่วยอวยเชฟด้วยค่ะ
ดีเลยอ่ะเชฟทำอร่อยมากเลยอ่ะพรุ่งนี้ขอกินได้ไหม
ไปซื้อ
ดีปะ
เฮ้ยไม่ มันไม่เหนียวเลยอ่ะ
ถุงเลยอ่ะ
ใครทำอะไรบ้างตอนนี้
นี่ อันนี้บาร์บีคิว อันนี้บาร์บีคิวนี้เราจะได้กินประมาณตอนเที่ยงคืนนะคะ เราจะไม่ได้กินณเวลานี้
ใช่
เวลานี้ต้องกินของคนอื่นก่อน ของนิวของนิวของนิวดูเกาหล
อันนี้น่ากินมากค่ะ
ี
เออนี่น่ากินแต่มีคนบอกเผ็ด
เออ แม่เราซื้อรสเผ็ดมา แล้วก็กุ้ง จริงๆกุ้งมีสองแบบนะ เป็นกุ้งเกลือ จริงๆมันต้องแห้งอ่ะ แต่ฉันแบบไม่ได้ซับกุ้งไง มันก็เลยไม่แห้งใช่ป่ะ อันนี้ใครกินคือต้องเคาะแรงๆเลยนะ เพราะไม่งั้นไอ้นี่มากเค็มมาก อันนี้คือต้มธรรมดา แล้วก็นี้ย่าง
มีฟอกไตอ่ะ
อันนี้มีฟอกไตของจริง เฮ้ยแต่กินเบียร์ไปแล้วไม่รู้สึกหรอกอันเนี้ยจริง จริง
ไตโดนเคลือบแล้วไอ้เหี้ย
เคลือบไปเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อ่ะ รีวิวการตั้งแคมป์ของเราหน่อยครับพี่เน เรามีอะไรมาบ้างและเราทำอะไรสำเร็จบ้าง
รีวิวเลยเหรอ จริงๆอะเราซื้อไอ้ชุด CAMPING เนี้ยมานานมากแล้ว แต่ที่เห็นผลแล้วก็คิดว่าได้ใช้งานที่สุดก็คือพวกเตาแก๊สเครื่องอุปกรณ์แบบหม้ออะไรเงี้ยคือแม่งได้ใช้จริง ๆ แล้วก็ จานอะไรเงี้ยได้ใช้จริง ๆ แล้วก็ ของเราอะที่เปล่าประโยชน์แล้วมีด้วยนะแต่เปล่าประโยชน์เลยนะเต็นท์
อะไร เป็น
เต็นท์แบบจริง ๆ ที่มันเป็นแบบเต็นท์อารมณ์แบบอย่างนั้นอะเพราะอันเนี้ยเราซื้อมาเป็นเต็นท์แบบสามหน้าจั่วอ๋อเขาเรียกอะไรหน้าจั่วแบบเนี้ย
เต็นท์หมู่บ้าน
ว่าคนอื่นไม่มีประโยชน์
มันก็เลยเหมือนแบบว่าพอเราอยากจะเข้าไปข้างในอะแล้วมันรู้สึกอึดอัดเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเมื่อกี้กางแล้วนะแล้วก็พับเก็บดีกว่าเพราะว่าแบบเอ้ยสถานที่มันดีมากแบบต้นไม้มีความร่มมีแบบเสียงน้ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันก็ตอบโจทย์แล้วไม่ต้องกางก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เก็บ กางเสร็จเก็บเก็บเสร็จจัดโต๊ะใหม่ ก็ไม่ควรกางตั้งแต่แรก
วุ่นวาย
เออกลางทำไมก่อน
วุ่นวายของจริง คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าชอบในการ CAMPING ขนาดนั้นอันนี้ต้องพูดอย่างนั้นนะแต่ว่าเราอยากมาลองนะเราอยากมาลอง คือมันตอบโจทย์มากนะไอ้ที่เนี้ยคือมีห้องพักให้ แล้วก็เรามานั่งแบบเนี้ยชิลๆได้ย่างได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมาแบบเนี้ยก็ดีกว่าการที่แบบว่าเราจะต้องมานอนเต็นท์หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนไม่ได้แบบใจรักจริงๆอ่ะฉันรู้สึกว่ามันจะลำบากมากเลยอะ กับการที่แบบต้องมานอนแบบอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเก็บอีก
มีแค่เราอยู่ที่เดียวนะ ไม่งั้นอายเขาชิบหายเลยเต็นท์เราอะ
ทำไมอ่ะ
เออใช่ใช่
ก็ดูดิวุ่นวายเวลาเต็นท์เราอะ
อยู่
คือที่อื่นนะเดี๋ยวนี้เฮียที่อื่นเขามาเหมือนเขาเอาบ้านมาตั้งอย่างนั้นเลยนะ
กางแล้วก็เก็บกางแล้วก็เก็บ
มันก็คุย
ก็
คนกลางไม่บ่นคนถือท่อนกลางบ่นอึบเลยอ่ะ
มาคุยกลางเสร็จไม่สวย
มึงพูดถึงอะไรเสื้อเหลืองเหรอ
เออถือทำไม
ทัวร์จีนทัวร์จีน
โอเคครับพี่เดย์ เมื่อเราทำคลิปกันอะเราก็จะทำคลิปแบบว่าเมื่อ
ครับผม
CEO ทำนั่นเมื่อ CEO นี่
เออ
ผมอยากรู้ว่า อยากรู้ประสบการณ์การเป็น CEO ได้ไหมครับคลิปเนี้ยแต่ก่อนที่จะรู้ประสบการณ์การเป็น CEO เนี่ย ทำไมพี่ถึงมาเป็น CEO ครับ
คือมันเริ่มต้นแต่จริงๆมันก็แบบเป็นความที่ฉันอยากจะทำแบบที่ร้านตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยนะอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าแบบเราก็ตั้งใจเหมือนเราเห็นแบบเราอยู่กับร้านที่เราทำอยู่เนี่ยร้าน NV เนี่ยคือมาตั้งแต่แบบ เด็กเด็กๆอะหมายถึงว่าฉันเข้ามาอยู่กรุงเทพประมาณ12ใช่ปะฉันก็ช่วยแบบกิ้งยางบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเราค่อนข้างผูกพันแบบมากๆอะไรเงี้ยแต่ฉันอะมีความตั้งใจตั้งแต่แรกคือพ่อไม่ได้บังคับนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือเราตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะมาช่วยที่ร้านจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราน่าจะทำได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่กับมันมานานอะไรเงี้ยใช่ไหมพอช่วงที่จบมันก็มีคำพูดมาอีกว่า หรือเราควรจะไปหางานทำที่อื่นก่อนวะก็คุยกันที่บ้านอะไรเงี้ยว่าแบบหรือเราจะแบบหาทำงานที่อื่นก่อนหรือเราต้องการทำงานที่บ้านเลยแล้วพ่อก็พูดประมาณว่าแบบเอ้ยจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องทำที่อื่นให้มันดีก็ได้เราก็มาทำที่บ้านเลยเพื่อที่แบบว่าให้มันเติบโตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเผื่อมีไอเดียใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ฉันก็คิดว่าแบบอีกอย่างหนึ่งก็พ่อก็คงอยากให้ มันไม่ใช่อยู่ดีมาทำอะไรก็ได้เขาก็คงอยากให้เราฝึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจังหวะที่ดีมากเลยอะที่พ่อเปิดสาขารังสิตพอดีฉันก็เลยได้ไปทำที่สาขารังสิตก็คือไปกลับรังสิต60 โลทุกวันไปกลับทุกวันได้ไปเป็นพนักงานขายได้เป็นแบบอารมณ์แบบขายของได้เป็นแบบอารมณ์เสมียนเก็บบิลลูกค้าอะไรประมาณนี้รังสิตน่าจะประมาณสัก30 ปีอะแล้วฉันก็กลับมาอยู่ที่สาขาลาดกระบังแบบจริงจัง เพื่อที่จะมาแบบว่าทำระบบใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยอ่ะเราก็เห็นแล้วว่าข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็มาทำระบบใหม่ตรงนั้นอะไรเงี้ยการที่เราควรไปทำงานข้างนอกก่อน หรือทำงานที่บ้านเลยนะ ถ้าณวันนี้อยากให้แนะนำนะฉันรู้สึกว่าการไปทำงานข้างนอกก่อนอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากยิ่งขึ้นนะหมายถึงว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคนการตัดสินใจหรือการแบบทำอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีguideline ให้เราได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยคือเหมือนแบบพอเรามาทำที่ร้านเราเลยใช่ปะมันเหมือนแบบมันค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบเออเราเด็กหนึ่งเด็กด้วย คนที่อยู่ก่อนเราด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าการตัดสินใจบางทีอ่ะมันแบบไม่ได้แบบขาด100%ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ด้วยไงแล้วจบแล้วเราก็มาทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราแบบ ใช่ ใช่แล้วแบบมันเหมือนปึ๊ดไป
เออไปเลยอะไรอย่าง
เออ
มันข้าม step เหรอครับ
เงี้ยเออเออมันข้าม
เออใช่เราว่า
step อะสำหรับฉันฉันรู้สึกว่า
แล้วอย่างในกรณีถ้าจะแนะนำแล้วอย่างคนที่เลือกไม่ได้แล้วต้องมาทำเลยอะ
จริงๆฉันว่าเริ่มจาก step แรกดีเหมือนที่ฉันไปเริ่มเพราะว่าจริงๆแล้วอะต่อให้แบบเราไม่มีประสบการณ์ใช่ปะแต่เราไปทำงานอยู่ที่บริษัทจริงๆอะเราจะเห็นว่าพ่อเราเคยทำอะไรหรือแบบที่บ้านเราเคยทำอะไรแล้วเราจะปรับปรุงอะไรกับมันได้ยังไงเราก็จะเห็นอยู่แล้วเพราะว่าฉันเชื่อเลยว่า ความ gen ที่แตกต่างอะการบริหารก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบ100%อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็รู้สึกว่าแบบมันทำได้อยู่แล้วแบบ100%หนึ่งเลยอะเรื่องระบบจะดีขึ้นสำหรับฉันนะเพราะว่าถ้ายุคเราเข้าไปคือระบบจะดีขึ้นเราจะให้ความสำคัญกับอันนี้มาก2 trending กว่าแน่นอนหมายถึงว่าแบบเราตามเทรนด์ได้เราโซเชียลมีเดียได้เราแบบสามารถแบบพัฒนาได้เร็ว improve ได้เร็วกว่าพ่อเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยถามว่าแบบผิดไหมมันไม่ได้ผิดตรงที่แบบว่าพ่ออาจจะช้าหรืออะไรนะในอายุที่เขาแบบว่าเขาก็โตแล้วเขาก็อยากเกษียณหรือเขาก็อยากทำอะไรในแบบว่าในสิ่งที่เขาอยากทำหรือฝันแล้วอะเออฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จะถามไอสาขารังสิตอะมันเป็นสาขาเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วมึงอ่ะแบบทำมา2
อืม
ปีก็เหมือนเรียนรู้ไปกับเขาอะอยากรู้ว่า2 ปีที่มึงทำอ่ะ มันโอเคปะวะ
มันโอเคไหมฉันรู้สึกว่ามันเป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีนะในการที่แบบว่าเราได้เรียนรู้แบบตรงนั้นแบบจริงๆอ่ะหมายถึงว่าเราได้แบบว่า เห็นข้อบกพร่องกับมันจริงๆเลยอ่ะจริงๆอ่ะเออว่าแบบต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรือต้องทำอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่ตรงนั้นถามว่าง่ายไหมมันไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าคือพ่ออะคือเป็นพ่อเป็นคนที่แบบ
อืม
set up แค่ราคา คือเราไปจุดนั้นอะคือเหมือนเรารับพนักงานมาหนึ่งคนเพื่อแบบเฮ้ยมึงมีหน้าที่เป็นพนักงานขายนะฉะนั้นคือมึงเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าแบบมึงจะขายยังไงให้ขายได้มึงต้องเรียนรู้ว่ามึงจะพูดยังไงกับลูกค้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นอะคือเป็นประสบการณ์ของตัวเองที่แบบว่า ไม่เป็นอะแบบจากนักเรียนปุ๊บมาเป็นคนขายอะเออมึงเข้าใจ
อืม
feel นั้นปะคือแบบถามว่าประสบการณ์จากพ่อคือเราแค่มองเห็นว่าแบบเฮ้ยเรามี service แบบนี้นะเราต้อง treat ลูกค้าของเราแบบนี้นะเรารักในลูกค้าของเราแบบไหนอะไรเงี้ยอันเราก็ keep ตรงนั้นของพ่อมาอะไรเงี้ยอืม
คือมึงไม่ได้ใช้กลยุทธ์เดียวกันเลยกับที่รังสิตปะหรือว่าใช้บ้าง
ไม่คือทุกสาขาของเนมันเป็น service
pattern เดียวกันเหรอ
pattern เดียวกันไม่ได้อะเขาเห็นว่าเราอยู่ได้ใช่ไหมพอเราอยู่ได้ปุ๊บเขาก็
อ๋อ
move เราไปลาดกระบังแล้วพอลาดกระบังมันจะ
อ่า นั่นสาขาหลักแล้วนั่น
ใช่มันสาขาหลักมันก็จะยากกว่าตรงที่แบบว่าเราทำอะไรที่เยอะกว่ามากแบบมากอะเราคือสำนักงานใหญ่แหละ
โอ้ยแค่ คนก็ต้องคุมก็ต้องเยอะละ
ใช่คุมคนเยอะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ขายของแล้ว คือเราไปสาขาใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ขายของเลยนะ
อืมอืม
เราก็แบบไปทำอย่างอื่นแล้ว ไปทำระบบหลังบ้าน ไปทำแบบคิดแบบเฮ้ยแคมเปญเราไปทำแบบโซเชียลมีเดียมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปทำอย่างนั้นมากกว่าณเวลาเนี้ยคือที่ทำเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นพวก marketing อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม แล้วตอนที่ทำกับสาขาเล็กแล้ววันหนึ่งต้องโยกมาสาขาใหญ่อะมันต่างปะ
มากที่สุด ต่างๆเพราะว่าสาขาใหญ่เป็นคนที่อยู่เก่าแก่ที่สุด
อ่า
อันนั้นคือแบบอันนั้นคือจะยากที่สุดแหละในชีวิตที่รู้สึกว่าทำงานมา อันเนี้ยคือ challenge ของชีวิตของจริงนะสำหรับเนเนรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการทำงานที่แท้จริงแหละตอนเนี้ยเออแบบ
สีแดง
ที่มาทำงานที่ลาดกระบังคือที่สุดแหละของชีวิตในการที่แบบว่ามีร้องไห้ CEO คนไหนไม่เคยร้องไห้ อันนี้กูร้อง
จริงเหรอ
มีทะเลาะ
ถามจริง
มีทะเลาะกันเนคิดว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอะ ได้การยอมรับในวงการเนี้ยเนรู้สึกว่ามันยากกว่าผู้ชาย เพราะว่าเขารู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันเหมาะสำหรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ย
เออโอเค
แต่สิ่งหนึ่งที่เนอยากจะบอกคือแบบไม่ได้เกี่ยวอะมันยากช่วงแรก เพราะว่าด้วยคนที่แบบเขาอยู่กันมาดั้งเดิมหรืออะไรเงี้ยพอเราจะเปลี่ยนอะไรแต่ละอย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลานานกว่าปกติ แล้วก็ ช้ากว่าปกติ
ค่า mindset คนที่มาก่อนเราเขาไม่อยู่เขา
เขาอยากพัฒนานะ
มันก็แบบ
มันจะง่าย
บวกประสบการณ์ที่เขามีอยู่แล้วอะเขาพุ่งกว่าเราแน่นอนอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คน
อืม
โอเคเดี๋ยวถามเฮียกลับบ้าง
ไม่
เอาไมค์ขึ้นมาเลย
ไม่ มันถาม
ประสบการณ์ล่ะ
ประสบการณ์มึงบ้าง กูเล่าประสบการณ์ของกูไปแล้วว่ากูเริ่มต้นยังไง
เอาแล้วเมื่อกี้บอกประสบการณ์ของมัน
เปลี่ยนกระทันหันครับอ่ะเอาไมค์ขึ้นมาเลย
ไม่เพราะว่าพี่อ่ะจริงๆอ่ะพี่ดีกว่าเนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ได้ทำงานข้างนอกด้วย แล้วพี่อ่ะก็มาเพิ่งมาเปิดแบบบริษัทเป็นของตัวเองด้วย คืออยากให้
ธุรกิจธุรกิจอย่าดึงด้วยจ้ะ
ธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยเลยอยากรู้ว่าความแตกต่างแบบ
โอเค
มันเยอะไหมกับการที่แบบเฮ้ยเป็นพนักงานก่อนแล้วค่อยมาทำอะไรเงี้ยเพราะของเนแบบไม่มีประสบการณ์เลยเนมาทำงานที่บ้านเลยไง
ต้องเล่าก่อนว่า
เออ
ตอนมาทำจริงอ่ะมันรู้สึกว่าแตกต่างแต่ตอนที่เราเป็นพนักงานอ่ะ เชื่อว่าความฝันทุกคนอ่ะก็อยากจะมาทำอะไรเป็นของตัวเองก่อนที่จะทำอ่ะยังไม่ลงมือทำอ่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบ
มันจะประสบความสำเร็จ
กู ใช่
มันจะดี มันจะสบาย
มันจะมีแสงอ่ะเออ
ใครบอกว่า CEO สบาย
เออประมาณนั้นแหละแต่พอ
ถ้า กูอยู่ตรงนั้นกูทำแบบนี้ไปแล้ว
อะไรแบบเราจะเก่งอ่ะเราจะเก่งอ่ะแต่พอมาทำจริงแบบ มัน
มันไม่ได้เป็นแผนแบบที่เราคิดในหัว
ใช่แบบมันต่างเยอะอ่ะถามว่าต่างไหมต่าง ข้อดีของการเป็นพนักงานบริษัทแบบว่าสิ้นเดือนมันก็ได้เงินอ่ะ
เออ
อันนี้ต้องพูดเลยความรับผิดชอบนะต่อให้เราเป็น manager หรือเป็นอะไรนะ
ก็ถึงแค่มีเวลางาน
ก็ไม่เท่า
มันมีเวลางาน
ใช่มันไม่เท่ากับเจ้าของธุรกิจเลย
เออ กูกำลังจะไปเรื่องนี้เลยว่าแบบไอ้เหี้ยพอเราเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันจะแบบไม่มีเวลาหยุดอ่ะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่า อ่ะ อันเนี้ย คือข้อดีเว้ยคือข้อดีของพนักงานบริษัทว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนเรามาก็ได้เงินแต่ถ้าเป็นเจ้าของเองไอ้เหี้ยสิ้นเดือนนี้กูจะหาเงินให้ลูกน้องไงวะ
ว้าว
ไอ้เหี้ยคือมันเป็นอย่างนั้นนะเว้ย
มึงเองอะ
ถ้ากูเป็นพนักงานบริษัทใช่ป่ะสมมุติ กูทำไม่ได้กูอาจจะ
เออ
มันจะต้องมีที่มาที่ไปหรือมีที่มาว่าเฮ้ยเนมันทำไม่ได้เพราะอย่างนี้อย่างนี้
มีที่ปรึกษา เออ อืมอืม
หัวหน้าก็
มันจะมีคนช่วยอะ
มันจะแย้งได้ CEO อ่ะมันดูแบบแทบไม่มีอะไรข้อดีเลยนะแต่ข้อดีของมันอ่ะสำหรับกูนะ มันเท่ <laughs>
เฮ้
มันเท่เว้ยแล้วมันก็รู้สึกว่า
ไอสัตว์เอ้ยมึงเอาแค่ title อย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยมึงไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
ใช่ ไม่จะบอกว่ามันเท่แล้วมันก็กูพูดจริงว่า
เดี๋ยวกูขอถามนิดนึงเท่กับภูมิใจเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันใช่ไหมโอเค
มันคือความภูมิใจแหละแต่พูดภูมิใจดูเชยนะแต่มันเท่
มันดูน่ารักไงแต่พอดูเท่ปุ๊บมันดู
มันดูอวด
ใช่มันดู มึงดูอวด
มัน ดูเท่มากเว้ย
อันนี้บอกเล่าหรืออวดครับเมื่อกี้พี่
อันนี้ก็คืออวดด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เออเราภูมิใจในสิ่งที่เราเกิดขึ้น
ความเท่อะ คือเราอ่ะก็เป็นแบบโรงเรียนเล็กๆจริงๆอะไรเงี้ยเห็นมันตั้งแต่มันยังไม่มีอะไรอ่ะ แล้ววันหนึ่งมันมีคนมาใช้บริการมีลูกศิษย์จริงๆอะไรเงี้ย
เข้าเออ
เออ
เราก็ดีใจเนาะ
มันมีคนอินกับมันอ่ะถึงจริงๆมันอาจจะไม่ได้ระดับประเทศอ่ะไอ้เหี้ยมันภูมิใจ
มันทำให้มันมึงมีกำลังใจในการทำต่อนะเว้ย
มันมีกำลังใจแล้วมึงต้องทำทรงเท่ด้วยนะ มึงต้องทำทรงแบบ
ห้ามร้องไห้อ่ะ โมโหมึงก็ต้องแบบเย็นเย็น
เออ
เย็น
ใช่
ไอ้เหี้ยอันนี้
กูจะบอกว่าอันเนี้ยแม่งกูพูดเลยถ้ามึงไม่เปิดเองนะ
ไม่มันคือใน
มันคือความอดทนจริงๆนะ
เออเออเข้าใจได้คือรู้สึกว่าคืออย่างพนักงานประจำอะคือมันแบบพอถึงเวลาเลิกคือเลิก อย่างของเราอะเวลาเลิกไม่มี เชื่อเลยว่าหลายๆคนอะแบบที่ทำธุรกิจมาใหม่ๆคือมันจะวนอยู่ในหัวแม่งจะถึงหมอแล้วจะถึงหมอแล้วยังคิด
ไม่มี คิดอะ
อยู่อะไรอย่างเงี้ย
บางทีคิดอะไรมาได้อย่างเงี้ยประมาณ
เออเออเออไม่เอออันนี้เป็นหุ้นส่วนทางชีวิตหุ้นส่วนที่ทำงานเออ
อวด
เออ
อยากถามนิดนึงเพราะว่า
หุ้นส่วนทางธุรกิจเลย
เออธุรกิจด้วย
ขอคำเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะ
ฮะ
คุณส่วนอะไรนะ
หุ้นส่วนชีวิตกับหุ้นส่วนของทางธุรกิจด้วยไม่อันเนี้ยเขายังทำงานประจำอยู่ด้วยบวกกับ
เออ ค่ะ
มีงานของตัวเองที่เป็นธุรกิจของตัวเองด้วยเงี้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามัน
หัวหน้ารู้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เอาออกได้ไหม
เราไม่ได้ใช้เวลางานในการทำงานนอกใช่
เออเขาใช้เสาร์อาทิตย์อันเนี้ยอยากถามนิดนึงว่าแบบ มันยากกว่าเดิมป่าวะ
เฮ้ยเธอมานั่งนี้ดิขยายเธอ
ถามว่ายากไหมจริงๆยากเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนยังทำงานประจำอยู่ด้วยแล้วก็ใช้วันเสาร์อาทิตย์อะไปดูแลธุรกิจส่วนตัว
ร้านตัวเองเนาะเออ
ก็ค่อนข้างหนักเหมือนที่เนบอกว่าตอนแรกเราจะมีเวลาพักเสาร์อาทิตย์คือวันที่เรารอคอย
เออ
ตอนนี้มันเหมือนมันทำงานทุกวัน
ใช่
ใช่แล้วก็อย่างที่พี่โอ๊ตบอกก็คือแบบแต่ก่อนนะทำออฟฟิศอะอยากออกอยากเปลี่ยนงานรู้สึก
มันง่ายเนาะมันง่าย
เออใช่บรรยากาศมันไม่ดีก็แค่เปลี่ยนงานแล้วก็รู้สึกว่าถ้าฉันไม่ชอบฉันจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ
นิดเดียว
เป็นคนที่กล้าพูดกล้าอะไรพอสมควรแต่พอเรามาทำธุรกิจของตัวเองอ่ะมันเหมือนเป็นแบบ
ต้องระวังมากขึ้น
ใช่มันต้องคิดอะไรให้เยอะขึ้นว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงหรืออาจจะต้องมองอะไรที่แบบ กว้างขึ้นกว่าเดิม
เอออันนี้คือเรื่องจริงนะ
กว่าตอนที่เราเป็นลูกจ้าง
เหมือนเราตัดสินใจไปแล้วว่าแม่งต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองแบบ100%แบบมากๆอะแบบมากๆเลยอะแบบ
เพราะบางทีเราคิดว่าเอ้ยถ้าเราตัดสินใจอย่างเงี้ยมันอาจจะกระทบธุรกิจเราในระยะยาวแล้วรู้สึกว่าเราอินเหมือนมันเป็นลูกเราอะ
ใช่เหมือนเราต้องมานั่งประคบประหงมแบบทุกๆอย่างนะทุกๆอย่างจริงๆนะแบบทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น detail แบบเล็กนิดเดียวเราก็ต้องแบบดูแลมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนแบบแต่ก่อนอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากสมมติเราพลาดมาครั้งหนึ่งนอนคิดไป1 สัปดาห์ว่ามันกระทบธุรกิจเราขนาดไหน
ก็ถึงบอกแล้วว่าหัวถึงหมอนก็หลับไม่ลงอ่ะกูบอกเลย <laughs> ใครไม่ว่าจะทำงานไหนแค่เต็มที่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองในที่ทำงานแล้วก็ ไม่ทำพลาดซ้ำตัดสินใจอะไรแล้วแค่รับผิดชอบในการที่เราตัดสินใจไปยอมรับให้ได้ไม่ว่าจะผลดีหรือไม่ดีก็ตาม ถ้ามันไม่ดีแก้ไขให้มันดีขึ้นแล้วก็ไม่ทำซ้ำคือจบงานก็คือดำเนินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆคือมันไม่ได้ผิดหรือไม่ได้ถูกอะไรเงี้ยคือเป็นประสบการณ์ให้คิดว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็อย่าไปจมอยู่กับมันนาน อะไรที่ผิดหวังอย่าไปจมนานเพราะว่าถ้าจมนานเมื่อไหร่เราจะรู้สึกท้อ หรือถ้ามีที่ปรึกษาดีๆอย่างทุกวันนี้นี่ก็ยังคุยกับพ่อได้หรือคุยกับแม่ได้เพราะเขามีประสบการณ์มากกว่านี้เงี้ยเราก็จะได้รับอะไรดีๆ energy ดีๆกลับมาอะไรเงี้ยก็ทำให้ดีขึ้นหรือไปหาสังคมใหม่ๆไปหาที่เรียนคอร์สใหม่ๆหรือเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามี energy ดีๆกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะสู้ต่ออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคืออยากจะฝากว่า อย่าหยุด ทำทุกอย่างไปเรื่อยๆวันนี้ไม่เห็นผลไม่เป็นไรอย่างที่เนบอกว่า100วิว คือ100คนเลยนะจะไปหาที่ไหนมาที่ร้านเราได้ ทุกวันนี้เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆก็เป็นหมื่นวิวแสนวิว200,000วิว300,000วิว ก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันแสดงว่านั่นหมายความว่าเนไม่ได้หยุดเดินไม่ได้หยุดข้ามเลยก็ฝากไว้ ตรงนี้จริงๆว่าแบบอย่าหยุด
เป็น CEO ก็ดีนะสามารถแบบ
ทำงานที่ไหนก็ได้
พักผ่อนกับทำงาน
ด้วยกันได้ อันเนี้ยเฮ้ยขอพูดอีกนิดนึงได้ปะ ล่าสุดเลย ล่าสุดมันตลกมากพ่อกูถามว่าที่ออกไปถ่าย YouTube เนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่า พ่อกูรู้ความลับแล้วนะเว้ย
ถามจริงเหรอ
ถามจริงถามจริง
จริงเหรอ
ถามต่อหน้าเพื่อนๆ
ถามต่อหน้าเพื่อนๆในวงการด้วยฉันก็เลยบอกว่าก็ใช่นะสิถ้าไม่ทำแบบเนี้ยเราจะได้ออกมาเที่ยวเหรอ อันนี้เป็นโจ๊กอันนี้เป็นโจ๊ก
เนี่ยคือไม่ได้มา
ก็ไม่ได้เที่ยวจริงเพราะเราก็ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยโอเคเราจะไปชิลแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย
เยอะๆเยอะ
วันที่2กำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็กลับกรุงเทพใช่ไหม แต่อยากจะบอกว่าไอ้ปาหวันโฮมสเตย์เนี่ย คือใครที่แบบอยากมาพักผ่อนชิลๆฮิวใจ แนะนำไม่ได้ลำบากมาก เขามีแบบ ร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีแบบข้าวต้มตอนเช้าให้ด้วย
ชื่ออะไรนะ
ปางหวัน
อ๋อ
โฮมสเตย์มันฮิวใจจริงๆ รู้สึกว่าแบบเอ้ยพอมาถึงนั่งกันอะพอทุกคนแบบทำงานกันแบบทำงานหนักกันมาหมดเลยไง แล้วก็แบบพอถึงที่บ้านพักใช่ปะ เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำแล้วทุกคนรู้สึก relax มาก แม่งโคตรจะ relax เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีมันเป็นไม่ได้ไกลมากด้วยอะรู้สึกว่าแบบมาได้นะ จริงๆอันนี้เป็นคลิปที่เราทำใหม่ แรกของปี 2025 ใช่ไหม แล้วก็มีคอนเทนต์ในเนี้ยใหม่ๆด้วยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือแบบมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นี้ด้วยนะครับ และบ๊ายบาย